โอ้ สวัสดีครับเน่อ วันนี้เน่อ จะเยียะเมนูใหม่เน่อ สวนมิตรไมตรีนะ แก๋งอ่อมจิ้นควาย เอามา มาตวยกั๋นวันนี้นะ สุดยอดครับ สุดยอด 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 โอ้โห เอา ปลุกปักลัก ปลุกปักลักเนี่ย โอ้ ก็เลยต๋ำ ยอคนเดียววันนี้เป๋นป้อครัว เดี๋ยวจะเอาพริกเนาะ เอาพริกลอยก่อนนะ พริกนะ พริกแดงเนาะ โอ้ เหมาะขนาดนี้นะ ดอกข่า จะไคร้ ใบกิ่ว มีหมดเนาะ หอมเป๊อะๆ นะ ใบจันทน์เนาะ ใบจันทน์เนาะ สุดยอด สุดยอดวันนี้นะ เดี๋ยวต๋ำเล็ก เดี๋ยวมากิ๋นแก๋งอ่อมจิ้นควายตรงนี้นะ ขออนุญาตเน่อ เอาพริกเข้าลอยก่อนเนาะ สุดยอด โอ้โห น้ำเดือดแล้วเน่อ อ่ะ ขออนุญาตกำเน่อ กำ เอาจิ้นเข้าใส่แล้วเนาะ มันน้ำเดือดเนาะ แต่ผมบ่คั่วนะ คั่วมันอย่างนึ่งเนาะ นี่คือมันต้มเปื่อยๆ เอา เอาละ โอ้ โอ้ สุดยอด เหมาะ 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 วันนี้สุดยอดเน่อ สุดยอด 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 เดี๋ยวสักกำ เดี๋ยวผมจะเอาใส่เพี้ยใส่เนาะ สอย เดี๋ยวขอต๋ำพริกกันหน้อยนะ หื้อมันเดือดแต๊ๆ เคี้ยวไข่ดีเหมือนแต่ก่อนแล้วแน่ เอามาเน่อ เนาะ เหมาะแต๊เหมาะว่านี่นะเนาะ โอ้ เอา เหียปู้เหียน้องเนาะ ได้อย่างกำเนาะ เดี๋ยวรอสักกำเน่อ พริกนะ ผมต๋ำนะพริกนะ ผมใส่พริกแห้งเน่อ จะไคร้ หอมบั่ว หอมเตียม นี่นะ ใส่ผงนัว มีหมดนะ รสดี ใส่หมดนะครับ หื้อมันรสชาตินะครับเน่อ สุดยอด เอานะครับ เดี๋ยวก่อนเน่อ เดี๋ยวมา เอา ฮะ จ๋านเดี๋ยวก่อนเน่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ไปได้
ไปบ่ได้ เออ ต้องก่อนรอละ รอจิ้น แก๋งจิ้นอ่อม เอา ถ่ายวิดีโอได้ มาได้ไหม เอา มา นี่นะเน่อ เดี๋ยวใส่เพี้ยใส่ เดี๋ยวรอสักกำเน่อ เดี๋ยว ขออนุญาตเอาใส่เพี้ยใส่ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เย็นว่านี่นะ ดอก
โเดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ เหมาะ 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 นี่อาศัยครัวนะครับ สวนมิตรไมตรีนะ บรรยากาศเหมาะขนาดนักนะ โอ้ ในแหงนหลายโปกละ เดี๋ยวตำอีกกำเนาะ
โอ้ ใส่หม้อเดียวนะ
ใส่เรียบร้อยแล้ว เอา รอเลย เนาะ ไอ้เฮาคนเฒ่าเนาะ จะเคี้ยวจะเขาก็ได้หมากเลยอย่างเดียวเนาะ <laughs> เอา เดี๋ยวปะกั๋นเน่อ แก๋งอ่อมจิ้นควาย เอา มากิ๋นตวยกั๋นครับเน่อ มาสวนตี้มิตรไมตรีบ้านตุ่งคำนะ มา มา มาครับ เอา สวัสดีครับเน่อ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับเน่อ รอมันสุกก่อนเนาะ ครับ สวัสดีครับ